นาะจ้าเป็นกลิ่นผลไม้ทาแล้วก็ถือกลิ่นเป็นผลไม้เนาะจ้า น้าบอกว่าหัวใจพลังบวกมาอีก2อันเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าก็อีกเดี๋ยว แม่มณีเบิ่งเวลาก่อนเนาะจ้า จ้าก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้าที่มาให้กำลังใจแม่มณีในวันนี้เนาะจ้าแม่มณีก็สิได้ลงแล้วเนาะจ้า สีสวยจังเหมาะกับแม่มณีเลยว่าซั่นจ้าแม่มณีใส่แต่สี เดี๋ยวเนาะจ้า เห็นเนาะนี่ ใส่นี่เนาะจ้าใส่สีแดงใส่สีแดง นี่แหละมันหอมเนาะจ้าหอมกลิ่นนี่ว่าเยอะใส่ เยอะแล้วเนาะจ้าใส่ได้ประมาณเดือนกว่านี่หอมอีหลีเนาะจ้าแต่สีอื่นมันก็จืดเนาะจ้าสีอื่นก็จืดแม่มณีใส่รุ่นนี้39 บาท <laughs> 39 บาทว่าเจ้าของทามันสวยดีก็เลย สีอื่นบ่ขึ้นเนาะจ้าสีชมพูก็ทาบ่ขึ้นมันต้องใช้สีแดงแหมของแม่มณีเนาะจ้า จ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมายค่ะ แม่มณีก็สิได้ ขอจบแล้วเนาะจ้าจักหน่อยเนาะจ้า ขออนุญาตเนาะจ้า แม่มณีก็ใช้สีนี้เนาะจ้าก็สิใกล้สิหมดแล้วก็สิได้ ไปซื้อมาอีกเนาะจ้าซื้อมาสำรองไว้เนาะจ้า สีสวยมากเลยเนาะจ้า ก็บางคนก็อาจจะทาบ่ขึ้นแต่ว่าแม่มณีใช้สีแดงขึ้นเนาะจ้าสีชมพูมันจืดไปเนาะจ้าแม่มณีบ่ขึ้นแหม ทาบ่สวยแหม สีสวยจ้าแม่มณีจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจแม่มณีในวันนี้เนาะจ้าขอบคุณทุกภาคส่วน <laughs> แม่มณีเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าค่ะเว้าบ่ดีเว้าบ่ม่วนนะหลงเว้าก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า น้าบอกว่าวาสนาบอกว่าสู้ๆๆหัวใจพลังบวกว่าซั่นว่าค่ะขอบบุญขอบคุณหลายนะจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจแม่มณีในวันนี้เนี่ยอีกประมาณบ่จักนาทีนะจ้าแม่มณีก็สิขออนุญาต ลงแล้วนะจ้า แต่งไปพอปานนั้นล่ะ <laughs> เฒ่ากว่านี้ก็แต่งบ่ได้อีก <laughs> <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะแม่มณีเอาส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะจ้ะ <laughs> ถ้ามีน้อยมีหลายก็อยู่กันพอปานนี้ล่ะ <laughs> ชั่วโมงแม่มณีก็โดนหักไปเรียบร้อยแล้วตอนนั้น <laughs> ทั้งไห้ทั้งร้องสารพัด <laughs> นะวาสนาหัวใจพลังบวกมาอีกสองพลังบวกขอบคุณหลายจ้าสีสวยจ้าเหมาะกับแม่มณีจ้าขอบคุณหลายจ้าอันนั้นบอกว่าเอาน้ำสองแก้วขอบคุณหลายจ้าขอบคุณจ้าในวันนี้ก็สิได้ลงแล้วเนาะจ้าจ้าไอ้งอบอกว่าแอบแอบแอบเรื่อยๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายจ้าแม่มณีก็ จ้าเดี๋ยวแม่มณีก็สิได้ขออนุญาตลงแล้วเนาะจ้า จ้าขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแม่มณี ศรีบ้านนาจ้าขอบคุณหลายจ้าวันนี้แม่มณีก็สิได้ขออำลาพระจากพี่จากน้องเนาะจ้าจากทุกคนเนาะจ้าก็มื้ออื่นก็ค่อยสิพ้อกันใหม่นะจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานนะจ้าให้มีจิตใจในสู้ๆสู้ๆนะจ้าขอให้รวยๆปังๆนะจ้าอย่าเจ็บอย่าจนนะคะให้คุณพระรักษานะคะให้ทุกคนยิ้มให้กันนะคะอย่าซีเรียสค่ะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมายค่ะจ้าสวัสดีจ้ากราบสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์จักหน่อยเนาะจ้า จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณจ้าขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณจ้าวันนี้ขอตัวอำลาพระจากแล้วเนาะจ้าขอบคุณหลายจ้ามื้ออื่น ค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้าก็บ่รบกวนเพื่อนๆเนาะจ้าเพิ่นก็สิได้ไป ทำธุระเพิ่นเนาะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าแม่วันนี้บ๊ายบายบ๊ายบายเนาะจ้าขอบคุณหลายจ้า